บอกลูกค้าว่าไหนมันมีกี่แบบ
ก็มีแต่แบบนี้แบบเดียว
อ่า มีแบบเดียวแม่นก่อแบบเดียวแบบนี้คือมันเป็นตั๋วธรรมดา
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่ามันมีหลายแบบ ถ้าถ้าน้องเขาสั่งไปเนาะ ถ้ามันมีหลายแบบ น้องเขาถ้าลูกค้าถามว่าทำไมราคามันแตกต่างกัน น้องบอกว่าตัวเนี้ยคือตั๋วธรรมดา คือหัวหัวชุดสปาคือหัวชุดธรรมดามากเลย ถ้าสมมุติว่าแก๊สมันมีแรงดันแรงอัดในกระป๋องเยอะเกินไป ตัวนี้จะบตัดก็คือจะปล่อยปกติตามธรรมดา อ่ะสองตัวนี้คือ double safety เออ อันนี้ safety บไดไม่ใช่ double อะ safety บไดคือเลยหนึ่งหนึ่งคือตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเมื่อใดที่แรงอัดในกระป๋องอ่ะมันนักเกินไปอ่ะ แล้วมันปล่อยให้เยอะเกินไป ตัวนี้มันจะไปตัดนะ ตัดแล้วเสร็จปุ๊บ มันเวลาเราหมุนอ่ะ แก๊สก็จะบ่ออก อ่า แก๊สบ่ออกเขาจะแย่งใดเพื่อเอากระป๋องออกแล้วกดตัวเนี้ยค้างไว้ห้าวิกดจนสุดเลยนะ ค้างไว้ห้าวิคือแก๊สในเนี่ยมันไหลออกทั้งหมด แล้วค่อยใส่กระป๋องเข้าไปใหม่ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ปีเนี้ยละ แล้วมันยังบ่ออกเตื้อ
จ้ะ
คือลูกค้าเอาแก๊สกระป๋อง ถ้าสมมติว่าหน้าร้อนเนาะมันจะเป็นช่วงหน้าร้อน แรงอัดในกระป๋องมันจะเยอะเกินไปคือลูกค้าเอากระป๋องอะไปใส่ถุง แล้วไปไว้ที่เย็นๆ
จ้ะ
อ่า หรือแช่น้ำแข็งก็ได้เพื่อมันอุณหภูมิมันเย็น อ่า แล้วค่อยเอามาใส่ใหม่
จ้ะ
อ่า นี่แหละคืออันนี้คือ safety เฉยแต่ถ้าเป็น double safety ขอตัวนี้หน่อย
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
อืม
อ่า Double Safety ค่ะ
อ่ะ ตัวนี้คือมันเป็น double safety valve มันจะมีหนึ่งและมีสอง
อืม
อ๋อ
แต่พี่กับมูว่าตัวนี้มันคือยังนะ แต่ว่ามันคือเป็น double safety หลักการง่ายๆจะคล้ายกัน แต่ตัวนี้จะเป็นมินิ
มินิ
อ่า มินิ ถามว่าใส่แก๊สกระป๋องไซส์ธรรมดาได้ก่อใส่ได้ ใส่ได้คือตัวข้างหลังมันยืดได้ เห็นไหม
อ๋อ
อ่า
อันนี้ที่พี่ออมที่เราก็สงสัย
อืมเราก็สงสัยนะ
ว่าต้องใจกระปุกเลย
เอามา อ่ะ
อืม
ตัวนี้ใส่ใส่เข้าไป อ่ะ นี่ วางนี่ลงไปตรงตรงคอนะ อ่ะ นี่ แล้วตัวนี้ ปิด
อ๋อน้องน้องลอง
อ่ะแล้วก็กดลง อ่ะ น้องกดเลย
น้องน้องลองใส่พอเหรอน้องเขาใส่พอ
อ่ะน้องกดเลย
อืม
แล้วน้องก็หมุน
อ๋อหมุนอืม
อ่า อันนี้คือปกติ
จ้ะ
แต่ถ้าถามว่าเวลาลูกค้าใช้เสร็จแล้วแนะนำให้ลูกค้าว่าลูกค้าไล่แก๊สออกหมดเลยนะคะ เอาตัวนี้ขึ้น
จ้ะ
เพราะว่าอย่างหนึ่งตัวเซฟเอ้ยตัวสปา มันอยู่ข้างล่าง
จ้ะ
ถ้าน้องกดนี่ลงอ่ะ แล้วตัวเนี้ยมันหมุนมาอยู่ตรงเนี้ยก็คือแก๊สออกถูกต้องก่อ
จ้ะแม่น
อ่า ก็คือแนะนำให้ลูกค้าไล่แก๊สออกทั้งหมด แล้วค่อยหมุนตัวนี้กลับขึ้นมา อ่า โอเคเนาะแก๊สกระป๋องผ่านไป
จ้ะ
อ่ะ ต่อไป